กราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ก่อนชมคลิปยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับ คลิปนี้ลุงภูก็จะมาพูดถึงคุณอัจฉริยะกันสักหน่อยนะครับ หลังจากที่คุณอัจฉริยะได้เดินทางไปพบพ่อแม่น้องชมพู่แล้ว ก็ได้ขึ้นไปที่ถ้ำภูผาแอก เพื่อไปถอนคำสาบาน หรือถอนคำสาปแช่งนะครับของใครบางคนที่เคยไปปักธูปกลับหัวไว้ ซึ่งตอนนี้คุณอัจก็ได้บอกนะครับว่าได้ถอนคำสาปแช่งนั้นออกไปแล้ว และพร้อมช่วยเหลือพ่อแม่น้องชมพู่อย่างเต็มที่ และล่าสุดนะครับทางคุณอัจฉริยะก็ได้ลงข้อความในเพจ Facebook ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมไว้ว่า สิ่งแรกที่ภาคภูมิใจมาตลอดชีวิต ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด สิ่งที่สองช่วยเหลือคนที่ยากจนไม่มีที่พึ่งจำนวนมาก โดยที่เราไม่ใช่เป็นทนาย วงเล็บทะแนะ สิ่งที่3สามารถทำให้ตำรวจออกหมายจับทนายสายยาทนายสายโจร สิ่งที่4ไม่เคยว่างงาน มีคนมาขอช่วยเหลือตลอดเวลา สิ่งที่5ไม่เคยมีผู้หญิงมาร้องสื่อออนไลน์ตามหาพ่อทำเขาท้อง ที่เป็นทนายว่างงาน สิ่งที่6ไม่เคยช่วยคนทำผิดกฎหมาย สิ่งสุดท้ายที่อยากจะบอกไม่เคยทิ้งใครและมีทีมงานมากมายทุกจังหวัดไม่เคยสร้างภาพไม่จำเป็นต้องมีหมอชั่วเดินตาม ไม่จำเป็นต้องมีทนายเด็กๆเดินตาม สิ่งที่ทำมาตลอด ในสิ่งที่ทนายทั่วไปทำไม่ได้คือให้เบาะแสผู้ต้องหาได้มากกว่าทนาย ถ้าเราจะจนแต่ครอบครัวเราก็ภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือคนมีทุกข์และลูกๆของเรา ภูมิใจในตัวพ่อ ท้าทายมาก็กล้าลุยไม่ชอบคุยเพื่อสร้างภาพ กูไม่กลัวมึง และคุณอัจฉริยะนะครับก็ประกาศลั่นนะครับว่าพร้อมลุยทุกเมื่อ ก็เป็นโพสต์ข้อความหนึ่งของคุณอัจฉริยะที่แสดงออกถึงความภาคภูมิใจในการทำงานและทำหน้าที่ของตัวเอง แต่ข้อความนี้นะครับฟังไปแล้วก็ดูเหมือนว่าจะกระทบใครหลายคนอยู่ แต่ก็อย่างว่านะครับสิ่งดีๆที่คุณอาจก็ทำเพื่อสังคมมันก็มีอยู่ให้เห็นเรื่อยๆ ส่วนบางเรื่องที่ดูแล้วแปลกๆตรงนี้ก็ไม่ขอพูดถึงก็แล้วกันนะครับ ส่วนคุณอัจฉริยะจะเดินหน้าลุยช่วยเหลือใครหรือจะฟ้องใครอีกก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ และถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า50คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ